ครับสวัสดีครับพี่น้องสู้ผู้สู้คนมือนี้กับพ่อกับไก่น้อยลอยลม Channel คือเขาเหมือนเดิมพี่น้องเขาเศร้าเขาง่าย <laughs> เศร้านี่กะ ป่นปลาทู ป่นปลาทูตัวหนึ่ง ส่มผักเสี้ยน นี่ส่มผักเสี้ยนพร้อมส่มผักเสี้ยนผักกับกะหมักแตง หมักแตงมะเขือพี่น้อง มีมะเขือมีหมักแตง หมักแตงกับบ่ปาดเลยเอาเป็นหน่วยกูโลกิเลรส มีบักพริก อัดไผ่น้ำ อ่ะ บ่บ่หลายอย่างฮะ มาแซ่บๆน้ำกันเศร้านี่พี่น้อง มามา กับข้าวฮ้อนๆ โอ้ยฮ้อนหลายพี่น้องเลย ปักนี่ฮ้อนซุมื้อ ฮ้อนผู้มือ <coughs> ให้ระมัดระวังฟืนไฟกันเด้อพี่น้องเด้อ ซอยกันเบิ่งซอยกันแย่ง มันอากาศมันร้อนแห้ง ระวังฟืนไฟ เกิดได้สุยาม ระมัดระวังไฟกัน มันร้อนคักกันพี่น้อง
ยังกินง่ายกว่า ครับซึ่งกระดาษยาสูบนะครับ
สู้สู้ เอายัง
กระดาษยาสูบครับ
ได้